Tinder เลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาชอบฝรั่งเลยอะแล้วเจอกันจากที่ไหนอะ
อ่ะถ้าใครสายชอบปาร์ตี้ก็ไปได้แต่แบบ
เห็นออกทุกคืน
เวอร์
สวัสดีค่ะ ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะดาวค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานั่งคุยกันชิวๆอัปเดตสถานะความรัก
อ่ะได้
เมื่อก่อนอ่ะ ก็คือเคยเห็นดาวแบบคบคนไทย
อืม อ่า
อะไรประมาณนี้เหมือนคบคนไทยมาตลอดเลย
ตลอดก็
ใช่ไหม ก็คือตั้งแต่อายุเท่าไหร่8
ก็
ขวบ
เวอร์ไป เมา
แต่ก็เลิกมาปีกว่าแล้วมั้งเออแต่ก็เป็น
อืม
target ไปเลยจ้ะ
ดูจากหน้านะคะ ก็คือพอจะรู้ว่านางก็คือ
เออ
turn ไปเป็นสายฝอแล้วเรียบร้อย
ใช่เพราะตอนนี้คนที่คุยว่าเป็นต่างชาติทั้งหมด อืมเออทั้งหมด
ทั้งหมด
เออไม่ใช่
ก็คือมีมากกว่าหนึ่ง
ก็คือมีมากกว่าหนึ่งละกันเออเป็น choice อะไรอย่างนี้
สาวฮอต
แล้วคืออย่างนี้คือทำไมถึงเปลี่ยนมาชอบฝรั่งเลยอะ
ด้วยอาจจะแบบว่าดาวอ่ะก่อนหน้านี้เราทำงานกับฝรั่งเนาะทำงานกับทีมอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาเจอเห็นวัฒนธรรมเห็นสไตล์แล้วเราแบบชอบอ่ะมันหล่อ
อืม อืม
<laughs> มันหล่อหุ่นมันดีแล้วมันคือแบบไม่ขี้เกียจเลยเขาจะแบบมี activity ของเขา
ไม่ขี้เกียจนี่คือหมายถึงว่าไม่ขี้เกียจใช้ชีวิต
ไม่ขี้เกียจใช้ชีวิต
อ่า
แล้วก็ชอบออกกำลังกายเราเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกัน คือเมื่อก่อนอาจจะเริ่มจากว่าไม่ได้เก่งมาก speak อะไรไม่ได้เก่งมาก
เออใช่ใช่จะถามว่าแล้วทำไมถึงแบบจากคนที่ไม่ได้เก่งมากอยู่ดีๆกลายเป็นแบบ
ใช่ อืม speak ได้ใช่ไหม เพราะว่าด้วยงานที่งานส่งไปเรียนภาษาเพิ่มเนาะแล้วเหมือนเราได้ทำงานทั้งอีเมล
อืม
ทั้งเขียนอะทั้ง speaking อะไรเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจนมันสะสมอืมเออก็ได้
เออ แต่จริงๆถ้าภาษาไม่ได้ใช้อะลืม
ใช่จริงเพราะ
จริงเพราะเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่จบมาคือเก่งกว่านี้มากแต่ตอนนี้ก็คือแบบถดถอย
เออ จริงคือเมื่อก่อนพี่ติ๊กเก่งมากเก่งภาษามาก
เออ
<laughs> สอบโทอีกได้ตั้งเยอะ
เออแย่มากเลย
จริงแล้วเหมือนเราเริ่มจากศูนย์เราก็เรียนเรียนใช้แล้วมันได้ใช้ทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบเออเราก็ฟังได้นี่หว่าพูดได้เราก็เลยแบบจะกล้าที่จะ speak ไปเดทอะไรอย่างนี้เออ
อ่า
แล้วเจอกันจากที่ไหนอะแบบสมมุติถ้านี่อยากจะ
อ่า
ผันตัวเองไปเป็นสายฝอบ้างเราจะเจอพวกนี้ได้จากที่ไหน
<laughs> ได้ เอาจริงนะไม่จำเป็นต้องสายฝอก็ได้อย่างพี่ติ๊กชอบแบบ Asian เกาหลีอะไรเงี้ย
อืม
tinder เลยค่ะ <laughs> โหลดมาเลยค่ะ
เลิศ
ก็ลองโหลดเพราะว่ามันจะเลือกได้เว้ย Tinder เราจะปัดคนที่เราชอบได้โปรไฟล์ที่เราชอบได้คือถ้าเขาไม่ปัดมาหาเราอ่ะมันก็จะไม่ match กัน
หรอ
เออถ้าไม่ match กันก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออยากบอกว่ายังไม่เคยเล่น
คุยไม่ได้ เออ
Tinder ไงคือไม่รู้เลย
เดี๋ยวสอน
เดี๋ยวต้องมีคลิปหนึ่งนะคะที่จะให้ดาวมาสอนนี่เล่น
ได้
Tinder
จัดไปค่ะแล้วจะฟิน <laughs> เออไม่ใช่แล้วจะเพลินเราอะจะเลือกโปรไฟล์คนที่เราชอบได้แล้วก็ปัด
อืมอืม
ปัดขวาปัดขวา
หมายถึงถ้าปัดขวาตรงกันแปลว่าแมท
เก็บไว้ match ก็คุยได้แต่เธอถ้าเราปัดขวาแล้วเขาไม่ชอบเราก็คือไม่ match ก็คือมึงก็ไม่ได้คุยกับคนนั้นนะ
ก็ไม่ได้อ๋อ จริงป่ะ
เออ
อ๋อไม่ใช่ว่าใครทักมาก็ได้
ไม่ได้
โอ้แต่ match เยอะนะแล้วแต่เราก็ต้องเลือกคุยที่ดีๆทุกคน
match เยอะหมายถึงว่ายังไงเรากับเขา match กันเยอะ
หมายถึงว่าเรา match กับหลายคนอะเรา match กับผู้ชายหลายคนในนั้นอะ
เรา match หลายคนแปลว่าอะไรอะหมายถึงว่า
เออก็เหมือนกับว่าเราจับคู่ได้หลายคนอะนึกออกปะเอออาจจะได้10คน20คนในนั้นอะเออแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะทักคุยไม่คุยบางที
อ๋ออ๋อ อ๋อ
match เราก็ไม่ได้คุยกันก็มีบางทีเราก็ไม่กล้าทักบางทีเขาก็ไม่ทัก
อะไรอย่างเงี้ย
แมทแมทนี่หมายถึงว่าเรากับเขาอะปัดขวามาเจอกันเหมือนกันก็แปลว่า match กันอย่างนี้
ถูก match กันแหละ
อ๋อแต่บางทีก็คุยมั่งไม่คุยมั่ง
ถูกแบบไม่ดีก็มีทุกคนก็ระวังไว้เพราะว่าฝอใน Tinder อะบางคนเขามาแบบ vacation holiday เนาะเขาก็จะมาหา holiday girl
หาสาวไทย
เออมาเที่ยวกับเขามาแค่ for fun อะไรเงี้ยเอือไปแบบ
อ ม
one night stand หรือไป drink ไปอะไรอะอะถ้าใครสายชอบปาร์ตี้ก็ไปได้แต่เราไม่ได้ชอบแบบไป drink ไปปาร์ตี้หรือไป one night stand อะไรขนาดนั้น <laughs> ไปบ้างแต่แบบ
เห็นออกทุกคืน
เวอร์ไปบ้างแต่แบบไม่ได้ถามจริงว่าคือไม่ได้ไปผับไปตื้ดอะแต่ถ้าไปนั่งชิลฟังเพลงดื่มเฉยๆเนี่ยไปได้แต่ส่วนเราก็จะตัดพวกแบบว่ามาหา
อืม
one night stand หรือว่า for fun อะไร hook up อะไรทั้งหลายเราก็จะไม่เอาเออเราก็จะเลือกคนที่โปรไฟล์ดีนิดนึงก็เหมือนมันต้องไปลองไปเดทอะถ้าไม่ไปเดทเราก็จะไม่รู้ป้าว่าแบบเขาสไตล์ยังไงเออลักษณะท่าทางเป็นไงวะเออบางที
อ๋อ อืม เออจริงใช่จริงๆอ่ะเราก็สนับสนุนให้คนไปเจอกัน
เออ
คือเนี่ยรู้สึกว่าการคุยของคนไทยอะน่ารำคาญรู้สึกปะคือรู้สึกตรงเนี้ยคือเหมือนแบบบางทีอะ
เออ เอาไป 10เลย เออ
มีคนทักมาอย่างเงี้ยเอาโอเคมันก็มีคนที่ยังทักมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ เออ
ใช่
คุยอยู่นั่นแหละคุยไปจนแบบ
คนไทยจะมีปะ Morning กินข้าวหรือยัง Good night ค่ะแม่งวนอยู่อย่างเงี้ยจนแบบมึงไม่มีอะไรจะถามกูแล้วหรอเราก็แบบไม่กล้ามาเจอแล้วว่าแล้วจะแบบนึกใจมึงจะทักกูมาทำไมทักแบบเป็นเดือนจนแบบกูไปเจอฝรั่งแล้ว3-4คนคนไทยยัง morning อยู่
อืม ใช่ใช่ เออ มึงก็ยังทักมาจ้าถ้าคนไทยทักมารู้แหละว่าจะต้องคุยแบบ2-3เดือนกว่าจะแบบไปเจอกว่าจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือเอาจริงๆอะเรารู้สึกว่าคุยกันอะก็ดีแต่สักประมาณแบบ2-3อาทิตย์ก็ได้แล้วมั้งใช่ไหม
เออ กว่าจะกล้าเจอ คือแบบ อ่า ก็เจอกินข้าวกันเป็นอะไรวะเออ
เออนัดเจอกินข้าวกับอะไรเงี้ยแค่นั้นอะก็รู้สึกดีหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบโตแล้วไงเราไม่เหมือนแบบเด็กๆแล้วอะที่จะแบบเขินอาย
เออ อ่า อ่าถูก
กันอะก็รู้สึกว่าแบบ
แล้วเราก็ไม่ได้ว่างมาตอบแชทตลอดนึกออกปะเออ
<laughs> เหมือนแบบอยากรู้ทิศทางความสัมพันธ์แล้วอะ
ใช่ว่าเออมึงเข้ามาเนี่ยมึงจะไงจีบหรือเพื่อนหรืออะไร
ว่าแบบเออจะยังไง เออจีบใช่เพราะเคยเจอบ้างบางทีแบบคุยไปคุยมาไม่ได้คุยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมีนะก็
เออเออ อืมอืมอืมไม่ได้จะจีบนี่เออ
ใช่คุยเฉยๆแบบ
ฝรั่งที่ได้เจอในนั้นอะได้คุยได้เจอก็ได้ส่วนใหญ่ประเทศอะไร
อืม อืม เคยเจอมาสวิตเซอร์แลนด์สวีเดน
อืม อืม
อังกฤษก็เคยนะ ฝรั่งเศส พอเหมือนลองเดทอะเราก็จะรู้ว่าเราคนชอบ แก่กว่า
อืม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 
เออ 40 up ไปเลยจ้า
แล้วปากหวานจริงไหมฝรั่งปากหวานจริงไหมจริงไหม
ถ้าเจอครั้งแรกก็ you beautiful you so beautiful แล้วแต่นะแต่บางคนก็ไม่มีนะ
อืม รีวิวฝรั่งที่เจอหน่อยว่าเคยเจอแบบไหนมาบ้างเอาทั้งดีและไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยนะก็จะแบบ ก็คือแบบวันนี้ทำอะไร
อืม
ว่างไหมมาเจอหน่อย
อืม อืม
เจอไหนเหรอเจอห้องไหม
อื
กูจะไปปะ
ม อันนี้ก็คือ target ชัดเจน
ชัดเจนเออเขาถ้าดีเขาจะแบบขอ add ไลน์ก็จะมา connect ต่อในไลน์ก็จะคุยมากขึ้นเริ่ม เห็นหน้าถ้าแบบอาจจะไม่ได้อยู่ไทยก็มีนะไม่ได้อยู่ไทยก็ขอวิดีโอคอลอะไรเงี้ยเออว่าแบบให้เห็นหน้าจริงๆนั่นแหละแต่ถ้าอยู่ไทยอะคุยไปสักพักหนึ่งเขาจะแบบเอาละ
โอ้โห
weekend ทำอะไร
อืม
เออเขาไปกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
older กว่าเปย์หมดเลยเปย์แบบว่า
อืม
ถ้าเราไปเที่ยว holiday อะไรเงี้ยถ้าเขาชวนนะคือทุกอย่างเออ
เออสมมติไปต่างจังหวัดด้วยกันเป็นเปย์หมดทุกอย่าง
เปย์มีไหม
มีแต่ก็นั่นแหละไอ้แบบรุ่นเราอะ
อ๋อ
เออก็จะเป็นแชร์แชร์มากกว่าเออแต่คือเขาก็จะแบบ
ถ้าเด็กๆพอๆกันก็จะไม่เออเออ
take care นะก็จะแบบกินอะไรก็แบบจะเป็นแชร์กันแล้วก็ไม่ได้มายนะ ขอแค่แบบว่าไม่ bad boy ก็พอ
แล้วจริงๆฝรั่งอ่ะเขาชอบแบบสไตล์นี้จริงๆปะหรือว่าจริงๆแล้วคือแบบนี้ก็ได้
แต่ว่าได้นะเอาจริงๆเพราะว่าอะถ้าเข้าไปเดินในเมืองเนี้ยก็จะมีนะฝรั่งแบบเดินกับคน
ผู้หญิงหมวย
เออผู้หญิงหมวยอาจจะเป็นผู้หญิงเอเชียที่ไม่ญี่ปุ่นเดินกับฝรั่งจีนอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
อืม เออก็เขาก็ไม่ได้แบบชอบใส่
เออ
dark tan เสมอไปใช่ไหม
เออเออเออ
แล้วถ้าสมมติว่าโอเคตัวเราไม่เอาแล้วแล้วเขาตื้อไหม
อืม ฝรั่ง
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยนะเออ
อืม
ไม่ค่อยนะแต่เขาถ้าฝรั่งเขาจะรู้ว่าแบบเออถ้าเราเริ่มไม่ตอบไม่ไปเจอเขาไม่ค่อยคุยกับเขาเออเขารู้แหละ
แสดงว่า
ลองดูฝึกภาษาอะเออเพราะว่ามันจะมีเพื่อนเราเหมือนกันแบบว่า ไม่ได้อยากเดทอะอยากฝึกภาษา
อืม อืม
ก็ไปโหลดได้นะเออเพราะเหมือนเราได้พิมพ์ได้พิมพ์แชทกับเขาทุกวันอะไม่เหมือน
อื ม อ๋อ
speak ทุกวันอะเออเออเขาจะถามว่า
อ๋อ อ๋อ
you looking for อะไรเงี้ยก็ตอบไปอะ friends
ผู้ชายฝรั่งอะเขาก็เหมือนจะชอบผู้หญิงไทยที่แบบเหมือนยิ้มอะไรอย่างนี้ไหม
เออ เออเขาชอบเพราะว่า friendly ยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ถามนะเออว่าแบบทำไมชอบผู้หญิงไทยก็แบบสวยสวยละหนึ่งผู้หญิงไทยแล้วก็สวยละหนึ่งเออร้อนไหม
แบบ เออ อืม อืมสวยแล้วหนึ่ง เหมือนจะมี service mind กว่าผู้หญิงประเทศตัวเองอะไรเงี้ยเออเดานะเคยคิดจะย้ายประเทศไหมถามจริง
ถูกถูกอันเนี้ย ย้ายไหมเหรอ
อืมแบบเออเราเหมือนแบบเรารู้แล้วอะว่าเราไม่ได้ชอบ
ถ้าแบบว่าย้ายไป
แนวนี้ประเทศนี้เราชอบฝรั่งเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเออเราเหมือนแบบ
เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่ไทยเนาะ
อืม
ก็เคยมี คนที่คุยนั่นแหละถามไปเหมือนกันว่าแบบเออจะย้ายไหมเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็อาจจะอนาคตละกันเพราะว่าเราตอนนี้เรายังได้งานเออยังโอเคยัง
อืม
happy อยู่ที่จะอยู่ไทย แต่ถ้าว่าในอนาคตแบบว่าเออถ้าไปอยู่นู่นแล้วก็มีงานให้เราทำ
อืม เออ
เออไม่ได้เป็นคนไม่ได้ชอบอยู่เฉยๆถ้ามีงานให้เราทำแล้วก็โอเคนะ
อืมไปเจออย่างเงี้ยคือฟังสำเนียงรู้เรื่องเลยปะแบบออกเป๊ะเลยไหม
อืม ส่วนมากรู้เรื่องส่วนคือเราก็ไม่ได้พูด ว่าสำเนียงเขาจ๋านะเราก็แค่พูดให้เขาเข้าใจได้ก็พอไม่ต้องไป
อืมอืม อืม
worry เรื่อง accent อะไรฉันต้องเป๊ะไม่ต้องทุกคนเออเราก็พูดสไตล์เราไปแหละแต่ส่วนมากก็รู้เรื่องด้วยความฝรั่งที่เขาเห็นเราเป็นคนไทยใช่ไหมเขาจะ speak ไม่ได้แบบฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดช้าๆให้เราเข้าใจ
ช้าช้าอ่า อืม
เออไม่เข้าใจก็ถามได้ทุกคนแบบไม่ต้องอายโอเคค่ะวันนี้เราก็แชร์ประสบการณ์เยอะค่อนข้างพอสมควรแบบค่อนข้างละเอียดเลยแหละกับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะหวังว่าก็จะมีประโยชน์บ้างเนาะเผื่อจะเป็นที่สนใจของใครก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
อืม เยอะมาก ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ดาวจะมาตอบให้ค่ะ
ใช่
ถ้าใครชอบคลิปวันนี้นะคะอย่าลืม
ฝากกดไลค์
กด subscribe
และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะไปแล้วก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย